สวัสดีครับนักเรียนพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม หก นะครับ ตอนนี้เรากำลังศึกษาเกี่ยวกับการหาตำแหน่งที่ของข้อมูลนะครับ ซึ่งประเด็นที่เราจะมาทำความเข้าใจในวันนี้ ก็คือการหาตำแหน่งที่และค่าของเดไซน์ของข้อมูล ที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ ซึ่งเราก็จะเลียนแบบแนวคิดในการหาตำแหน่งที่และค่าของควอไทล์นั่นเอง เรามาดูแนวคิดเดิมกันก่อนนะครับนักเรียนในการวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่นะครับ เนื่องจากว่าในการหาตำแหน่งที่นั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม แบบถูกต้องไหมครับ เป็นแนวคิดที่พัฒนาต่อยอดกันไป ก็คือ quartile decile แล้วก็ percentile ในวันนี้ถ้าเราสนใจการหาตำแหน่งที่และค่าต่างๆ แบบนี้นะครับ ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แต่ไม่เป็นอันตภาคชั้นครับ นักเรียนพอจะสังเคราะห์ขั้นตอนออกมาได้ไหมครับว่าสำหรับการหาเดไซน์นะครับ เราจะมีขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับหลายคนก็ได้ขั้นตอนในใจแล้วใช่ไหมครับ หลายคนก็เอาขั้นตอนเหล่านั้นเนี่ยไปใช้จนชำนาญแล้ว เรามาทบทวนกันดีกว่าครับ ขั้นตอนในการหาค่าตำแหน่งที่ที่เราต้องการนะครับ คุณครูจะขอพูดรวมไปก่อนนะครับ ทั้ง quartile decile แล้วก็ percentile นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ถูกต้องไหมครับ เรียงจากน้อยไปมาก ขั้นที่สองนะครับนักเรียน ขั้นตอนที่สองทำอะไรครับ เก่งมากนะครับ เราก็จะสร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมนะครับ สร้างไว้เพื่อที่จะอ่านตำแหน่งที่ของข้อมูล ขั้นตอนที่สามล่ะครับนักเรียน หลังจากที่เราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากแล้วนะครับ สร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มคำนวณนะครับ หาตำแหน่งที่ของ quartile decile หรือ percentile ที่เราต้องการนะครับ สูตรในการหาตำแหน่งที่ครับนักเรียนจำได้ไหมครับ สูตรในการหาตำแหน่งที่นะครับสำหรับ quartile ก็เราจะหาตำแหน่งที่ของ quartile ที่ r นะครับ ได้จากสูตร r คูณด้วย n บวกหนึ่งส่วนสี่ถูกต้องไหมครับ เมื่อ r เป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ แทน quartile ที่ หนึ่ง ที่ สอง แล้วก็ที่ สาม โดยที่ n ในที่นี้ก็จะเป็นจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ หรือค่าที่เราสังเกตได้นั่นเอง เช่นเดียวกันกับการหาตำแหน่งที่ครับของ decile นะครับ เราก็ใช้สูตรเดิมนะครับ สัญลักษณ์ที่เรานำมาใช้ก็จะเป็น ดี อาร์ นะครับ ดังนั้นตำแหน่งที่ของ ดี อาร์ เนี่ยก็หาได้จาก R คูณด้วย n บวกหนึ่งส่วนด้วยสิบ ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ทำนองเดียวกันตำแหน่งที่ของ เปอร์เซนไทล์ที่ R หรือ พี อาร์ นะครับ ก็หาได้จาก R คูณกับ n บวกหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วยร้อยนะครับ สูตรนี้นักเรียนน่าจะจำได้ขึ้นใจแล้วใช่ไหมครับ เอาละครับ หลังจากที่เราหาตำแหน่งที่ได้แล้วครับ ทำอะไรต่อไปครับ เราก็จะไปสังเกตค่านะครับของข้อมูลที่อยู่ในตารางแจกแจงความถี่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ พอสังเกตค่าได้แล้วเราก็จะหาคำตอบได้นะครับว่า quartile decile percentile ที่เราต้องการนั้นมีค่าเป็นอะไรนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะมาดูตัวอย่างของการหา decile กันนะครับ โดยใช้ขั้นตอนที่เราสังเคราะห์ได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ในตัวอย่างครับนักเรียนคุณครูกำหนดข้อมูลคะแนนสอบของนักเรียนนะครับ มาชุดหนึ่งครับ แล้วก็นำเสนอนักเรียนโดยใช้ตารางแจกแจงความถี่ดังนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าค่าที่สังเกตได้ของเราจะมี เก้า นะครับ สิบสอง สิบห้า สิบหก สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ความถี่ก็ สอง สาม ห้า เก้า เจ็ด แล้วก็ สี่ ตามลำดับนะครับ คราวนี้ครับโจทย์สำหรับตัวอย่างนี้เราต้องการที่จะหา เดไซน์ที่สามนะครับ เดไซน์ที่ห้าครับ แล้วก็เดไซน์ที่เจ็ดครับนักเรียน เดี๋ยวเราจะใช้เวลาช่วงนี้ครับ ลองคำนวณกันดูนะครับนักเรียน แล้วเราเอาคำตอบวิธีการมาเทียบกัน เป็นยังไงครับนักเรียนได้คำตอบไหมครับ หลายคนก็บอกคุณครูว่านะครับในการหา เดไซน์ที่ห้าเนี่ยเราไปหาควอไทล์ที่สองแทนได้ไหมนะครับ นักเรียนคิดว่าหาควอไทล์ที่สองแทนได้ไหมครับ คำตอบก็คือหาได้นะครับ ถ้าเราดูจากแผนภาพตำแหน่งที่แล้วครับ ควอไทล์ที่สองกับเดไซน์ที่ห้านั้นเป็นตำแหน่งที่มีค่าข้อมูลเป็นค่าเดียวกันนะครับ เรามาดูที่แนวคิดกันก่อนนะครับ แนวคิดแรกที่เราจะต้องสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือการหา ตารางความถี่สะสมนั่นเองนะครับ คุณครูก็สร้างไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแนวทางให้กับนักเรียนดังตารางต่อไปนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าเราเพิ่มคอลัมน์ความถี่สะสมนะครับ แล้วก็คอลัมน์ของช่วงตำแหน่งมา เหมือนกับที่เราคำนวณเกี่ยวกับควอไทล์ทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อได้ตารางแจกแจงความถี่สะสมพร้อมช่วงตำแหน่งมาแล้วครับ ทำอะไรต่อไปนะครับ ก็เริ่มพิจารณาค่าที่เราต้องการครับ เรามาหาเดไซน์ที่สามกันก่อนนะครับ เดไซน์ที่ R นักเรียนตอบได้ไหมครับ อยู่ตำแหน่งที่ r คูณกับ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสิบนะครับ ดังนั้นในที่นี้เนี่ย r เป็นสามนะครับ n เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียนสังเกตจากตารางเมื่อสักครู่นี้ n เป็นสามสิบ ดังนั้นพอเราคำนวณโดยใช้สูตรนะครับ ก็ได้ออกมาเป็น เก้าจุดสาม ครับ เก้าจุดสาม เป็นตำแหน่งของเดไซน์ที่สามครับ จากนั้นไปสังเกตในตารางแจกแจงความถี่นะครับ ในช่วงตำแหน่งครับ เก้าจุดสาม นะครับ ก็ไปตกอยู่ในอันตรภาคชั้นที่สาม ถูกต้องไหมครับ ก็ตกอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งถ้านักเรียนมองย้อนไปที่คอลัมน์แรกครับ ในอันตรภาคชั้นที่สาม ก็จะมีคะแนนเป็น สิบห้า ครับ ดังนั้นเลยสามารถสรุปได้ว่าเดไซน์ที่สามครับ มีค่าเป็น สิบห้า นั่นเองนะครับ แนวคิดเดียวกันกับการหาควอไทล์นะครับ เรามาดูคำตอบแล้วก็วิธีคิดในข้อที่สองนะครับ นักเรียนเราจะหาเดไซน์ที่ห้านะครับ เดไซน์ที่ห้า เราก็ไปทวนสูตรมานะครับว่าตำแหน่งที่ของเดไซน์ที่ r เนี่ยอยู่ที่ r คูณกับ n บวกหนึ่งแล้วส่วนด้วยสิบ ถูกต้องไหมครับ ในที่นี้เราต้องแทนค่า r เป็นห้านะครับ แทนค่า n เป็นสามสิบ ดังนั้นผลลัพธ์จากการคำนวณครับ ได้ออกมาเป็นตำแหน่งที่ สิบห้าจุดห้า นั่นเอง พอได้ตำแหน่งที่มาแล้วครับ เราไปสังเกตในตารางที่เราสร้างไว้นะครับ ในช่องช่วงตำแหน่งครับ สิบห้าจุดห้า ครับ นักเรียนลองตอบคุณครูว่าอยู่ในอันตรภาคชั้นที่เท่าไหร่ครับ สิบห้าจุดห้า นะครับ อยู่ในอันตรภาคชั้นที่สี่นะครับ อยู่ในชั้นนี้ครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ค่าสังเกตได้นะครับ ของอันตรภาคชั้นที่ห้า ก็คือเลข สิบหก นะครับ ดังนั้นเราเลยสามารถสรุปได้ว่าเดไซน์ที่ห้าครับ มีค่าเป็น สิบหก นั่นเอง แบบนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อีกหนึ่งข้อครับนักเรียนในข้อที่สาม เราต้องการจะหาเดไซน์ที่เจ็ดนะครับ ใช้สูตรเดิมนะครับในการหาตำแหน่งที่ของเดไซน์ครับ เดไซน์ที่ r อยู่ตำแหน่งที่ r คูณกับ n บวกหนึ่งแล้วก็ส่วนด้วยสิบครับ นักเรียนลองคำนวณนะครับ สุดท้ายเราจะได้ผลลัพธ์นะครับที่เป็นตำแหน่งที่ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ทำเช่นเดียวกันนะครับ ไปสังเกตในตารางแจกแจงความถี่นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด อยู่ชั้นไหนครับ อันตรภาคชั้นไหนครับ ที่มีเลข ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ อยู่ในช่องช่วงตำแหน่งนะครับ คำตอบก็คือเป็นอันตรภาคชั้นที่ห้า ถูกต้องไหมครับ เป็นชั้นนี้นั่นเอง ซึ่งค่าที่สังเกตได้ของอันตรภาคชั้นนี้หรือคะแนนนะครับ ก็คือ สิบเก้า ดังนั้นก็เลยสามารถที่จะสรุปคำตอบในข้อที่สามได้ว่าเดไซน์ที่เจ็ดนะครับ มีค่าเป็น สิบเก้า นักเรียนก็จะเห็นว่าแนวคิดนะครับเหมือนกับการหาควอไทล์ทุกอย่างแค่เราจะต้องเปลี่ยนจากสูตรควอไทล์ที่ R นะครับในการหาตำแหน่งควอไทล์ที่ R นั้นมาเป็นตำแหน่งของเดไซน์ที่ R แทนเท่านั้นเอง เอาละครับตอนนี้นะครับนักเรียนก็ได้ทบทวนนะครับความรู้ขั้นตอนที่เราร่วมกันสังเคราะห์นะครับจนมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ศึกษาตัวอย่างเป็นแนวทางจนสามารถปฏิบัติได้แล้วใช่ไหมครับคุณครูก็อยากให้นักเรียนนะครับได้มีการสรุปความรู้โดยผ่านการอภิปรายนะครับร่วมกับเพื่อนๆถึงความคิดเห็นนะครับความเหมือนความแตกต่างของประเด็นขั้นตอนในการหาเดไซน์ครับ อยากให้นักเรียนครับแบ่งกลุ่มนะครับสามหรือสี่คนนะครับร่วมกันกับเพื่อนในการหาขั้นตอนที่เราใช้ในการหาเดไซน์ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แต่เป็นแบบไม่เป็นอันตรภาคชั้นนะครับลองสรุปขั้นตอนมาดูนะครับของคุณครูเนี่ยเราสรุปมาได้สี่ขั้นตอนนะครับบางครั้งของนักเรียนอาจจะมีสามขั้นตอนนะครับหรืออาจจะมีขั้นตอนที่ละเอียดมากกว่านั้นอาจจะมีห้าขั้นตอนก็เป็นไปได้นะครับ ในรูปของแผนผังการดำเนินงานนะครับจากนั้นครับเมื่อนักเรียนได้ผลงานชิ้นนี้ออกมาแล้วครับเพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็พัฒนาให้งานมีความสมบูรณ์มากขึ้นอย่าลืมนะครับนำผลงานไปสลับกับเพื่อนกลุ่มอื่นนะครับเพื่อช่วยกันตรวจทานให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากกิจกรรมนี้ครับเราจะกลับมาร่วมกันสรุปความรู้อีกครั้งหนึ่ง เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน แผนผังการดำเนินงานของนักเรียนหรือ flowchart นะครับของบางกลุ่มก็จะมีสามขั้นตอนนะครับบางกลุ่มก็ได้ขั้นตอนออกมาเหมือนครูเลยนะครับบางกลุ่มก็มีห้าขั้นตอนก็จะมีความหลากหลายนะครับตรงนี้ก็สามารถนำไปใช้เป็นเทคนิคในการหาเดไซน์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตรภาคชั้นได้นะครับเป็นเทคนิคส่วนบุคคลนะครับ เรากลับมาสรุปความรู้กันดีกว่าครับ ขั้นตอนในการหาเดไซน์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตรภาคชั้นนะครับถ้าใช้เทคนิคของคุณครูเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกคือเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อนนะครับ เรียงข้อมูลเสร็จแล้วเราก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สองครับไปสร้างตารางแจกแจงความถี่สะสมนะครับในที่นี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะหาช่วงตำแหน่งนั่นเอง พอเราผ่านขั้นที่สองมาแล้วนะครับได้ตารางแจกแจงความถี่สะสมออกมาเราก็จะเริ่มไปคำนวณหาตำแหน่งที่ของเดไซน์ที่เราต้องการถูกต้องไหมครับ โดยที่เราจะใช้สูตรนะครับถ้า n เป็นจำนวนข้อมูลสูตรในการหาตำแหน่งที่ของเดไซน์ที่ r ก็คือ R คูณกับ n บวกหนึ่งแล้วก็หารด้วยสิบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสูตรที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ พอเราได้ตำแหน่งที่มาแล้วนะครับ เราก็ไปสังเกตในตารางแจกแจงความถี่นะครับ ในช่องช่วงตำแหน่งครับ ว่าตำแหน่งที่ของเรานะครับ ไปอยู่ใน ช่วงตำแหน่งใดนะครับ แล้วเราก็จะนำค่าสังเกตได้หรือข้อมูลนะครับที่อยู่ในอันตภาคชั้นนั้นมาเป็นคำตอบของเดไซน์ที่เรากำลังจะพิจารณาอยู่นั่นเอง แบบนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนขั้นตอนในการคำนวณครับ แต่ถ้าสมมุติว่าข้อมูลมีจำนวนมากนะครับ เป็นหลักพันนะครับ แบบนี้เราก็อาจจะคำนวณตารางแจกแจงความถี่สะสมออกมาได้ไม่ถูกต้องนะครับ หรือเราอาจจะระบุช่วงตำแหน่งที่ออกมาที่มีความคลาดเคลื่อนนะครับ ดังนั้นเราก็จะมาประยุกต์ใช้โปรแกรมนะครับ ก็จะนำมาสู่กิจกรรมคณิตคิดผ่านคอมนะครับ ในวันนี้เราจะมีการประยุกต์ใช้โปรแกรมตารางคำนวณ เพื่อหาค่าเดไซน์ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ เราจะเป็นการพัฒนาโปรแกรมเดิมครับต่อยอดให้มีความน่าสนใจ แล้วก็สะดวกต่อการนำไปใช้มากขึ้นนะครับ โจทย์ปัญหาในกิจกรรมคณิตคิดผ่านคอมนะครับ นักเรียนก็ยังคอนเซปต์เดิมนะครับ อยากจะให้นักเรียนครับใช้โปรแกรมนะครับ เขียนโปรแกรมขึ้นมา เพื่อให้โปรแกรมนั้นครับคำนวณหาความถี่สะสม พร้อมทั้งหาช่วงตำแหน่งที่เราจะนำไปใช้ในการหาเดไซน์ต่อไปนะครับ โดยตารางแจกแจงความถี่ที่ครูต้องการจะ หาความถี่สะสม แล้วก็ช่วงตำแหน่งนะครับ ก็จะยกตัวอย่างมา สอง ตารางแจกแจงความถี่นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าในตารางทางด้านซ้ายมือหรือตารางที่หนึ่งนะครับ มีจำนวนอันตภาคชั้นเป็น หก นะครับ หรือเราอาจจะบอกได้ว่าค่าที่สังเกตได้เนี่ยมีอยู่ หก จำนวนถูกต้องไหมครับ ก็คือ เก้า สิบสอง สิบสี่ สิบหก นะครับ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบห้า แต่สำหรับตารางแจกแจงความถี่ทางด้านขวามือครับ หรือตารางที่สอง นักเรียนก็จะเห็นว่ามีจำนวนทั้งหมด เจ็ด อันตภาคชั้นนะครับ คำว่า เจ็ด อันตภาคชั้นเนี่ยหรืออาจจะกล่าวได้ว่ามีค่าที่สังเกตได้อยู่ทั้งหมด เจ็ด จำนวนนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด นะครับ สี่สิบห้า ห้าสิบเจ็ด หกสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ แปดสิบเอ็ด ครับ ดังนั้นทั้งสองตารางนี้ ก็มีค่าที่สังเกตได้ต่างกันนะครับ ถ้าเราต้องการจะพัฒนาโปรแกรมเนี่ย โปรแกรมของนักเรียนก็ควรที่จะต้องสามารถคำนวณได้ทั้งแบบ หก อันตภาคชั้น หรือ หก ค่าสังเกตได้นะครับ แล้วก็ต้องสามารถคำนวณได้ทั้งแบบ เจ็ด อันตภาคชั้น หรือ เจ็ด ค่าสังเกตได้นั่นเอง หน้าตาของโปรแกรมนะครับที่เราจะไปพัฒนาต่อยอดกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะเพิ่มครับ เพิ่มในส่วนของ text box นะครับ เพื่อใส่ค่าที่เป็นไปได้นะครับ ตามความต้องการของผู้ใช้นะครับสำหรับในตารางแจกแจงความถี่ที่หนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ก็จะใส่เลขหกลงไปนะครับ ถ้าเป็นตารางที่สอง ทางด้านขวามือเมื่อสักครู่นี้ก็จะใส่เลขเจ็ดลงไปนะครับ แต่โปรแกรมของเราก็ต้องสามารถคำนวณได้ทั้ง หก แล้วก็ เจ็ด ค่าสังเกตได้นั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้นักเรียนก็เห็นหน้าตาของนวัตกรรมหรือโปรแกรมที่เราจะพัฒนากันแล้วนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเปิดโปรแกรม Excel กันเลยครับ เรามาอยู่ที่โปรแกรม Excel นะครับนักเรียน ตอนนี้คุณครูก็นำข้อมูลจากตารางแจกแจงความถี่ที่อยู่ในกิจกรรมคณิตคิดผ่านคอมนะครับ เป็นตารางที่สองนะครับ มาพิมพ์ไว้ใน Excel เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็จะสังเกตว่าในตารางนี้นะครับ จะมีค่าที่สังเกตได้นะครับ ทั้งหมดอยู่ เจ็ด ค่านะครับ หรือเราอาจจะกล่าวได้ว่ามีจำนวนอันตภาคชั้นทั้งหมดอยู่ เจ็ด อันตภาคชั้นนะครับ แล้วคุณครูก็ใส่ความถี่นะครับที่สอดคล้องกับค่าที่สังเกตได้ลงไปครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวางแผนกันก่อนนะครับ เราจะทำคล้ายๆกับโปรแกรมเดิมนะครับ เราจะนำค่าความถี่สะสมนะครับ มาใส่ไว้ในคอลัมน์ C นะครับ แล้วก็จะนำช่วงตำแหน่งนะครับ มาใส่ไว้ในคอลัมน์ D นะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไปเรียกใช้งานโปรแกรม Excel วี บี เอ นะครับจำได้ไหมครับว่าเรียกใช้งานยังไงนะครับ ก็กด Alternate แล้วก็ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ กลับมาอยู่ที่โปรแกรม Excel วี บี เอ นะครับ นักเรียนสามารถเปิดโปรแกรมที่เราเคยสร้างร่วมกันไว้นะครับ ในการหา ควอไทล์นะครับ มาพัฒนาต่อได้ คุณครูก็ยังใช้วิธีการเดิมนะครับ เรามีโครงสร้างหลักเนี่ยมีอยู่ สอง ปุ่มการทำงานนะครับ ปุ่มแรก Cumulative Frequency ตัวนี้จะหาความถี่สะสมนะครับ ปุ่ม ปุ่มที่สองนะครับ ทางด้านล่างตัวนี้ก็จะเอาไว้สำหรับการหาช่วงตำแหน่งครับ ตั้งชื่อว่าเป็น Position Index นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรแกรมนี้ครับว่าเป็นโปรแกรมหาความถี่สะสมและช่วงตำแหน่งนะครับ แต่สิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เพื่อทำให้ User Interface ของเรามีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วโปรแกรมของเราก็มีประสิทธิภาพที่จะไปคำนวณนะครับ ตารางแจกแจงความถี่ไม่ว่าจะเป็นอันตภาคชั้นเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น หก ชั้น เจ็ด ชั้น หรือ แปด ชั้น เราก็สามารถคำนวณได้ทั้งหมดนะครับ โดยการเพิ่ม text box นะครับ Object ตัวนี้นะครับเป็น text box นะครับ นักเรียนเราสามารถที่จะให้ผู้ใช้ครับพิมพ์ตัวเลขลงไปได้ครับ ว่าค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีกี่จำนวน หรือจำนวนอันตภาคชั้นทั้งหมดครับมีกี่ชั้นนะครับ ก็จะใส่ไปในนี้นะครับ ชื่อเรียกของเขาก็คือ text box นะครับ เวลาเราเขียนคำสั่งในการทำงานเนี่ยเราจะสังเกตคำว่า text box เป็นหลักนะครับ เราไปดูตัวอย่างโค้ดที่ใช้ในการรันโปรแกรมนี้นะครับ ทางด้านบนนะครับ Command Button หนึ่ง ก็จะเป็นปุ่มการทำงานในการหาความถี่สะสมนะครับ ปุ่มทางด้านล่างครับ Command Button สอง ก็จะไว้หาช่วงตำแหน่งนะครับ คราวนี้ครับ ส่วนที่เราเพิ่มเติมเข้าไปจากเดิมนะครับ ก็คือการรับค่าครับ คุณครูตั้งตัวแปรว่า num นะครับ num ก็คือ number นะครับ number ตัวนี้ให้ไปรับค่าที่ผู้ใช้ใส่ไว้ใน text box หนึ่งนะครับ รับมาเสร็จก็นำไปเป็นตัวแปรในการคำนวณต่อไปนะครับ เดี๋ยวนักเรียนลองใช้โค้ดตามนี้นะครับ แล้วลองพัฒนาโปรแกรมของนักเรียนขึ้นมานะครับ แล้วเรามาตรวจสอบกันว่าเราได้คำตอบที่เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน นักเรียนพิมพ์โค้ดลงไปนะครับ บางคนก็มีแอบรันแล้วใช่ไหมครับ โปรแกรมของนักเรียนนี่ทำงานได้ตามความต้องการหรือเปล่าครับ ถ้ายังไม่แน่ใจเรามารันโปรแกรมของคุณครูพร้อมกันนะครับ เราไปที่ลูกศรนะครับเป็นปุ่มรันนะครับ จากนั้นครับเรามาลองสังเกตค่าที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ตารางแจกแจงความถี่ในที่นี้ครับ มี เจ็ด ค่าที่สังเกตได้ถูกต้องไหมครับ เราก็จะนำเข้านะครับ ค่าที่เป็นไปได้เป็น เจ็ด นั่นเองนะครับ พอใส่เป็น เจ็ด แล้วนักเรียนกด cumulative frequency ครับ ปุ่มที่หนึ่งครับ ก็ได้ความถี่สะสมออกมาแล้วนะครับ ครบทั้ง เจ็ด อันตภาคชั้นนะครับ เราลองตรวจสอบง่ายๆ ก็พบว่าถูกต้องนะครับ ลองบวกเลขเพื่อเป็นการเช็คดูว่าเราเขียนคำสั่งถูกต้องไหมนะครับ ในคอลัมน์ D ครับ เราวางแผนไว้ว่าเราจะใส่ช่วงตำแหน่งใช่ไหมครับ สำหรับ เจ็ด อันตภาคชั้น นักเรียนก็กดปุ่ม position index ครับ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับสำหรับการหาความถี่สะสมแล้วก็ช่วงตำแหน่งครับ เดี๋ยวเราก็จะนำข้อมูลส่วนนี้นะครับไปใช้ในการตอบคำถามครับ แต่นักเรียนอย่าลืมว่าเรายังมีหนึ่งตารางแจกแจงความถี่ใช่ไหมครับ ในตารางที่หนึ่ง นักเรียนก็ลองปรับเปลี่ยนนะครับข้อมูลในโปรแกรม Excel นะครับให้มี หก อันตภาคชั้นหรือ หก ค่าสังเกตได้ แต่ตอนรันโปรแกรมนะครับก็อย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะครับว่าจากเลขเจ็ดตัวนี้นะครับก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลขหกนะครับ ได้ผลอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรากลับไปเฉลยกันนะครับในกิจกรรมคณิตคิดผ่านคอม เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนจากโปรแกรมที่นักเรียนพัฒนาขึ้นมานะครับ เมื่อนำไปใช้ในการหาความถี่สะสม แล้วก็ช่วงตำแหน่งนะครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาตรวจสอบกับตารางเฉลยกันเลยดีกว่าครับ ในตารางที่หนึ่งนะครับที่เป็นโจทย์คณิตคิดผ่านคอมครับ เราก็จะได้ช่องความถี่สะสม แล้วก็ช่วงตำแหน่งตามนี้นะครับ นักเรียนเปรียบเทียบคำตอบตรงกันหรือเปล่าครับ ถ้าตรงก็แปลว่านักเรียนสามารถเขียนโค้ดนะครับกำกับแล้วก็นำความรู้ทางด้านเทคโนโลยีมาช่วยในการเรียนคณิตศาสตร์ได้แล้วนะครับ แล้วตารางที่สองนะครับ ได้คำตอบตามนี้หรือเปล่าครับนักเรียนในช่องความถี่สะสมกับช่วงตำแหน่งนะครับถ้าได้คำตอบตามนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ประสบความสำเร็จในการเรียนไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับ ในวันนี้นะครับนักเรียนเราได้มีการทบทวนความรู้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการหาตำแหน่งที่แล้วก็ค่าของเดไซน์ของข้อมูล ที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าขั้นตอนนะครับ คล้ายๆกันกับการหาควอไทล์ซึ่งเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนครับ ลองคิดการล่วงหน้าครับ ถ้าเป็นการหาตำแหน่งที่และค่าของเปอร์เซนไทล์ ของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ นักเรียนจะมีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ รวมทั้งถ้าเราต้องมีการประยุกต์ใช้โปรแกรม Excel หรือ Excel วี บี เอ นะครับ ช่วยในการคำนวณ นักเรียนคิดว่าเราจะต่อยอดโปรแกรม ซึ่งตอนนี้เราถือว่าเป็นนวัตกรรมที่นักเรียนสร้างขึ้นมาด้วยตนเอง เราจะต่อยอดไปในทิศทางใดนะครับ ก็ฝากให้นักเรียนนำไปพัฒนาต่อยอดด้วยนะครับ ในวันนี้ครับสำหรับการหาตำแหน่งที่และค่าของเดไซน์ของข้อมูล ที่มีการแจกแจงความถี่แบบไม่เป็นอันตภาคชั้นนะครับ คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ